วันนี้เราจะมาพบกับคุณรัตจิตอรุณรังสีเวชเดิมชื่อสมจิตอรุณรังสีเวชจบปริญญาโทจากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ รางวัลเรียนดีเยี่ยม เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ฉันจะมาพูดเรื่อง คล้ายๆงานศิลปะอย่างหนึ่งนะ การเพ้นท์ดอกสะเดามาเล ดอกสะเดามาเลเนี่ยต้นจะสูงใหญ่มากนะคะ ต้นสะเดามาเลและดอกจะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าบางครั้งคุณโชคดี คุณจะไม่เจอดอกอย่างนี้ตกมาที่พื้นเพราะดอกนี้ถ้าตกลงมาเนี่ยเจ็บมากนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะแตกก่อน แล้วคุณจะเจอแบบนี้ มันมาได้ยังไง มันมาจากเปลือกนอกหลุด เปลือกในเห็นไหมฮะที่เป็นซ้อนๆ หลุดออกหมด แล้วคุณจะได้ดอกอย่างนี้ นี่การที่จะมาเพ้นท์ดอกอย่างนี้ให้ได้สวย เห็นไหมฮะว่าสวยมาก ใช้วิธีหนึ่งนะคะ พอมันสะอาดเรียบร้อยแล้ว คุณควรจะเคลือบกาว เพราะช่วงข้อตรงนี้จะหักได้ง่าย นี่การเคลือบกาวเนี่ยบางคนสามารถเคลือบได้ทั้งหมด แต่ที่ดิฉันทำดิฉันเคลือบแต่เฉพาะช่วงนี้ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะลงสีขาว ใช้สีอะคริลิก ลงสีขาวทั้งหมดนะคะพอลงสีขาวเสร็จเพราะอะไร เพราะพื้นมันเป็นสีน้ำตาล แบบที่เมื่อกี้โชว์ให้เห็น มันเป็นสีน้ำตาล เลยทำให้แบบว่าถ้าเราทาสีขาวแล้ว คุณทาเพ้นท์ลายอะไรลงไป มันจะทำให้ลายนั้นขึ้น เห็นไหมคะทั้งหมด และอย่าลืมนะคะสิ่งสำคัญคือ กรณีที่คุณเคลือบกาวแล้ว ขอให้กาวแห้งก่อน และกรณีที่คุณทาสีขาวแล้ว ขอให้สีขาวแห้งก่อน แล้วค่อยทาสีตาม เสร็จแล้วก่อนที่จะไปโชว์ ก็ขอให้สีทุกอย่างแห้งก่อนแล้วค่อยไปโชว์ หวังว่าอันนี้คงจะทำให้คุณใช้เวลาว่างอยู่ที่บ้านช่วงนี้ได้อย่างดี อย่าลืมช่วยกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ